ถึงชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้างครับ เออ
ก็แต่งวันที่สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดสองพันสิบเอ็ด
วันที่สิบสองและสิบสามก็ก็มาซ้อมเลยครับสิบสามสิบสี่ก็เริ่มมาซ้อม
อืม เห็นคนบอกว่างานแต่งงานเราแบบว่าโรแมนติกซาบซึ้งกันมากเลยแบบว่าคู่รักแบบว่าอยากจะแต่งงานตามเราเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ฮะ อยากแต่งไหมครับ
อยากแต่หาคนแต่งไม่ได้
<laughs>
อืม
หวานมาก
ก็
เปลี่ยนแปลงไปเหรอคะหลังแต่งงานเหมือนเดิมไหม ก่อนแต่งหลังแต่ง
ผมยังไม่รู้เลยเลยอ่ะผมมาซ้อมแล้วเนี่ย
อืม
ก็แต่ในความรู้สึกนะเอาความรู้สึกเฉยๆเอ่อผมรู้สึกผมรู้สึกมัน
นะครับ
มันรักกันมากกว่าเดิมนะ
เออ
อืมมันผูกพันกันมากขึ้นนะแล้วก็ภาพภาพที่เห็น ที่ทุกคนเห็นนะว่ามันสวยงามอ่ะในในในความรู้สึกของเรามัน มันเป็นแบบ moment ที่ไม่มีวันลืมเลยอ่ะ
อืม
ยิ่งตอนที่เจ้าสาวเดิน walk in เข้ามาที่มี
จะสมสมหวานมาก
ที่คุณพ่อเขาเดินเดินพามาส่งอะครับ
อืม
มันเป็น magic moment ของผมเลยอะผมแบบ อุ๊ยเขาเขา เขาสวยสวยกว่าที่
อืม
สวยกว่าทุกวันนะฮะสวยที่สุดในชีวิตที่ผมเห็นมาเลย
อืม
เพราะนักข่าวก็แอบเห็นเหมือนกันว่ามองตามเจ้าสาวแบบเออตาเยิ้มเลยเอ
เออ เยิ้มเลย
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอผมเป็น
อ
จริง
งั้นเหรอ
อืม
เออมันมันมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
เหมือนโดนสะกดเลย
ใช่ครับแบบเรียกว่าอย่างนั้นแล้วก็ได้ครับมันเหมือนในหนังเลยครับ
หลายคนอิจฉาครับว่าพี่บีได้แฟนสวยแบบโอ้โหเจ้าหญิงแบบว่าแบบ
อืม
เออเหมือนเจ้าหญิง
แบบเจ้าหญิงของใครหลายๆคนเลยเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่อิจฉาแฟนเราแบบว่าได้เป็นแฟนที่สวยที่สุดเลยอย่างนี้
ครับ อย่าอิจฉาผมเลย
อืม
<laughs> เออก็จริงๆผมก็โชคดีจริงๆอ่ะผมก็เป็นคนที่โชคดีจริงๆแล้วก็
อืม
คือ เขา เขาก็ดูแลแล้วเราดูแลกันมาตลอดนะครับในเจ็ดปีที่ผ่านมาก็
อืม
ก็ ถือว่าเป็นความ เรียกว่าอะไรขอบคุณพระเจ้าแล้วกันที่ทำให้เราได้ได้เจอกันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ผมในตอนที่ผมเจอเขาผมก็ยัง คือคือนึกตอนเนี้ยย้อนกลับไปถึงตอนนั้นมองไปก็ยังไม่น่าเชื่อว่า เขามาชอบเราได้ไงอะไรเงี้ยครับ
เออ
พี่บีครับเป็นไงบ้างครับแบบว่าตื่นนอนขึ้นมาก็เห็นอีกคนคนนึงอยู่ข้างๆแล้วพี่
แล้ว อืม
มีความสุขมากครับ
อืม
อืม
อย่างนี้แฟนไม่มีน้อยจงน้อยใจป่ะคะเพิ่งแต่งปุ๊บก็มาซ้อมละครเลยยังไม่ทันสวีท
ก็มา นี่ก็มา
อ๋อมาด้วย
ฮะเขาก็มาเชียร์ตลอดคือเขาเขาอยู่กับผมมาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยเรา เรา support กันทุกเรื่องครับยิ่งโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยเขาเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบทำงานอ่ะเขาเขาก็มีความสุขที่ผม
อืม
ทำงานที่ผมมีความสุข
แสดงว่าไม่มีน้อยใจ
ไม่มีครับ
พี่บีครับโอ้โหแบบว่าแต่งงานก็ฟิตเลยแบบอย่างนี้จนแบบต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเป็นอะไรครับ
อืม
เรื่องนี้
งานเยอะ
<laughs> พี่หมอก
อืม
หรือว่ายังไง
อ่ะ
อืม
ผมเป็นฝีครับ
อ
เข้าโรงพยาบาล
ก็ ผ่าตัดอ่ะผ่าตัดเล็กอ่ะ
อืมเป็นมาก่อนที่จะแต่งงานเปล่าครับหรือว่ายังไง
เออ ไม่ไม่ เป็นวันที่สิบสอง
อ๋อ
เฮ้ยมันมันรู้วันมากเลยอ่ะ
เออ
เป็นวันที่สิบสองคือผมเป็นก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้หลังนั้นก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันผ่าเนี่ยแล้วมันต้องพักฝสามวัน
อืม อืม
ถ้าเป็นหลังนั้นผมก็ไม่สามารถมาซ้อมได้คือมันรู้วันมากเลยอ่ะมันเป็นวันที่สิบสิบสองแล้วก็ผ่าวันที่สิบสาม
อืม
ครับ
อืม
ก็ มันเกิดจากพักผ่อนน้อยแล้วก็เรา กินผักน้อย
อืม
อย่างเงี้ยฮะเหมือนคนเป็นคนที่เป็นร้อนในเยอะๆอะครับ
อืม
อืม
อาการตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับหรือว่ายัง
ดีขึ้นมากมายดีขึ้นมากครับ
อืม
ได้ดีขึ้นมากแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ
อืม
ฝ่ายหญิงมีดูแลยังไงบ้างคะ
บำรุงบำรุง
<laughs> ดูทุกอย่างครับ
อืม
วางแผนไว้ยังไงบ้างคะหลังแต่งงานจะต้องรีบมีน้องไหมหรือว่าจะไปฮันนีมูนอะไรอะไรกันเพิ่มหรือเปล่า
ฮันนีมูนคงน่าจะหลังเสร็จละครนะครับเสร็จละครแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม
อ่าตอนแรกเรา plan ว่าจะไปอิตาลีแต่ว่าก็อาจจะ
อื ม
เก็บไว้ก่อนเก็บอิตาลีไว้ก่อนอาจจะ
อ๋อ
ไปญี่ปุ่นก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เอาแบบใกล้ๆแล้วก็ ประหยัดตังค์ลงหน่อยนึงอะไรเงี้ยช่วงนี้
คือตอนนี้เลือกที่ประเทศที่ใกล้ไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเพราะว่า ไงดีอะ ชวนเพื่อนๆอยู่ด้วย
อืม
ถือว่าไม่ใช่ฮันนีมูนก็คือเหมือนแบบเหมือนพักผ่อนใช่ชวนก๊อฟชวนแม็กไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อนไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ไปกับกลุ่มเพื่อนๆอืม คาดว่าจะไปประมาณตอนไหนครับ
นี่เดือนเดือนเดือนธันวาครับเดือนธันวาครับ
อืม
ทำไมไม่หาโอกาสอยู่เป็นฝั่งฝัน
ก็พอดีพอเสร็จอันเนี้ยไอโปรแกรมญี่ปุ่นเนี่ยเราคุยกันไว้ตั้งแต่คุยกับคุยกับเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วก็แล้วก็ไออันที่จะไปสองคนเนี่ยกะจะไป ไปเวนิสนะฮะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนว่าเดี๋ยวค่อยไปอีกทีก็ได้ครับ
เอา
เห็นบอกว่างานแต่งเนี่ยลดจำนวนแขกไปเยอะเลย จะมีเลี้ยงรอบสองอีกไหมคะเนี่ย
ลดไปเยอะ
สำหรับคนที่ไม่มา
คงไม่เลย คงมีแบบสิบปี anniversary เลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อสิบปีทีเดียวโค้งตัวเล็กเลยอะไรอย่างนี้
ใช่อะไรอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเอ่อจริงๆเราลดแขกลงไปเยอะแต่ก็แขกก็มามากกว่าที่เราคิดไปอีกเท่าตัวหนึ่งเหมือนกันฮะ
เออ